สวัสดีครับจากช่องคนบ้านนานะครับวันนี้มีโอกาสแวะมาที่ วัดพระนอนนะครับที่อยู่อำเภอภูเวียงนะครับ เป็นวัด ร่มรื่นนะครับอยู่ เลยในเขตอำเภอภูเวียงมานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ธรรมชาติด้านหน้าวัดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปภายในวัดนะครับ ในวัด นะครับมัน ก็จะมี หลักๆเลยน่าจะมีไหว้พระเนาะแล้วก็ให้อาหารปลานะครับเดี๋ยวผมจะอ้อมมา ทางด้านข้างด้านนี้นะครับเพราะคลิปที่แล้วนี้ เข้าทางด้านโน้นนะครับอันนี้เป็นวัดป่ากิตติญานุสรณ์นะครับ โอเคนะครับอันนี้บรรยากาศโดยรอบ นะครับ ก็อันนี้เข้าทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงมาอันนี้ช่วงนี้ประมาณสักเที่ยงนะครับ รักษาความสะอาด ถอดรองเท้านะครับ หรือเกิบนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นเสาอโศกจำลองจากประเทศอินเดียนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนรายละเอียดแต่ละ สิ่งปลูกสร้างนะครับผมก็ ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับก็ค่อยๆดูไปนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานแม่บ้านนะครับกับ คุณตาคุณยายแล้วก็ นิชาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกเพราะเดินออกมาจากวัดเพื่อที่ไปถ่ายคลิปทางด้านหน้านะครับ ก็เลย ช้ากว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวตามไปครับ ถ้ายังไงมีคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำคลิปไว้นะครับ ก็จะเป็นขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ครับ พระพุทธไสยาสน์เมตตาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในด้วยกันครับ นี่เป็นรายละเอียดนะครับ ร่วมกฐินอ๋ออันนี้เป็น ของวัดแต่ละช่วงแต่ละปีนะครับ อันนี้เราให้อาหารปลาก่อนขึ้นไปไหว้พระนะครับ อาหารปลานะครับ
ครับ
เมื่อกี้แกซื้อไปเท่าไหร่เห็นไหม
หืม
สามคุณตาคุณยายแล้วก็หลาน
โอ้ซื้อไป 100
100 เอาอีก100ครับ
ครับใส่ตะกร้าเลยได้ไหมครับ
ครับมีอันนี้
ครับ
อะไรเท่าไหร่นะ
อันละ10 บาท
10 บาท20 30 40มีอันนั้นด้วยครับ60ครับเอา60พอ ครับผม
ครับ
อ๋อลืมถอดรองเท้าครับ โอ้มาไม่ทันตอนนิชาเจอปลาครั้งแรกนะ แม่นา ยังตื่นเต้นอยู่หรือเปล่า นะ นิชายังปลาไหม โอ้ปลาโอ้ยังปลาอยู่ยังปลาอยู่ ปลาเลยลูกปลา เอาไปดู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  ไปดู โอ้ปลา นี่ไงหัวอาหารเอายังเอาหัวอาหารยัง เอาหัวอาหารยังฮะ เอาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ นั่งตรงนี้ลูกเอานั่งตรงนี้ พอด้วยพอด้วย ปลา
ไปฝั่งนู้นไม่ค่อยสว่างนะลูก
ดีนะนี่มีแต่เรานี่ถ้ามีคนเยอะนี่ไปฝั่งโน้นลูกไปฝั่งโน้นค่อยมีแสงสว่างไป ใช่ใช่ใช่ ดูปลาดูปลา แม่นาอุ้มแม่นาอุ้ม ปลาเยอะเลยใช่ไหมลูกปลาเยอะเลย โอ้ชายอยากเห็นโอ้ดูปลาดูปลาวันนี้มาดูปลาครับ ว้าอ๋ออยากดูแบบนี้อยากดูใกล้ๆแบบนี้ มันใหญ่มากเลยแม่นาเอาเหรอมันกินตัวเล็กเลยเหรอ
อาปากไปกินหนูเอาให้มันแล้วแต่ว่าปลาน้อยมันเป็นแลนเขา
กินไหมไม่ได้กิน
มันก็แลนเขาท้องเลยแหละ
<laughs> มันโตโตเลยลูกมันโตโต
อุ้ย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  กลัวไหมลูก
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นั่นไปดูกับคุณตานู่นนู่นนู่น
<laughs> ใช่ใช่
โอ๊ยโอ๊ย
ปลา ใช่ใช่ปลา
โอ้เด็ก
เท่เท่เท่
ฮะ
เท่นี่นี่เท่เท่
จ้ะ
มองนั้นถ้าได้ยางก็ได้ย่ายางไปไหวจังน้อยหนึ่ง
เท่มันกิน
มองพญานาคเล่นน้ำมั้ง
เอานี่เท่ครับ เอาเท่
สอนไร
สอนหลาย
เท่ โอ้เสียดาย
เสียดาย
เสียดาย
ที่หลังไม่กิน
ให้เทละเม็ดมันสีใจเปลี่ยนตีป่าให้เทละเม็ด ตามไม่น่าตามไม่น่าตาม ตึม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  อ๋อ จะมาให้เป็นเพื่อนพี่เขาเลยลูกโอ้นั่นไงนั่นไง ปลาเยอะเลย
หนูแม่กลัวหนูตก
ปลาใช่ใช่ปลา
อย่าเสียงดังลูกอย่า
เสียงตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
ตรงนี้มัน
ตรงนี้มีช่องค่ะไม่ได้
เลยลูก
ห้ามเลยค่ะโซนนี้ห้ามเด็ดขาด
คุณยาย
ตรงนี้มีช่องนะครับห้ามเด็กมาเดินแถวนี้
อย่าเสียงดัง
จริงๆมันเคยมีเหล็กนั่น แต่น่าจะชำรุด
ช้าช้าช้าอยู่ในวัดลูกเสียงเบา
เบาๆค่ะ เบาๆปลาปลา
ช้าเสียงเบาๆลูกเสียงเบา
ๆปลา ปลาเยอะเลย
มานั่งกับแม่ค่ะมานั่งกับคุณแม่ลูก มาลูกมานี่
ไปเป็นเพื่อนแม่นาไหมคะ ทำเล็กๆดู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 เดี๋ยวมันก็มาดู ตึ้มนั่นไง มาแล้วค่ะ ตึ้มนั่นไง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะหัวอาหารอยู่ไหนคะวางเลยค่ะวางเลยค่ะ ปึ๊บนั่นไงนั่นไง ปลาเล็กลูกปลาเล็ก ปึ๊บนั่นไง ดูไหมลูกดูไหมหนึ่งสองสาม นั่นไง เยอะเลย เยอะเลย ปลาอะไรครับใช่ใช่ใช่ หวานลงไปอีกลูก หนึ่ง ปลาลูกปลาหนึ่งสองสามนั่นไงเยอะเลยเยอะเลย ตึ้ม เดินเดินเดิน อ่ะชาวานมาค่ะปลา
ชามีเต่าด้วยชามีเต่าด้วยลูก ชามีเต่านี่นี่นี่พี่เต่า
ไปดูเต่ากับแม่นาดูเต่ากับแม่นา
นั่นพี่เต่าพี่เต่าลูก
เสียงดังถึงภาคใต้เลยค่ะ
เอาพี่เต่าพี่เต่าเต่าเดี๋ยวพี่เต่าอยู่นู่น เออยายมีเต่าไหม
อ๋อนั่นไงนั่นไงลอยอยู่นู่นไหมนะ
ห้องยัง
นู่นเต่าอยู่นู่น
ฮะ พี่ชาย
อันนี้ปลาดุก
เสียงดัง
เห็นไหม
เสียงดังชัดเจน
เอาเนี่ยจับย้อนลงให้ปลา เอาลงด้วย
ตึมตึมตึม
มันจะมาถึงเตาดอกลูกหนูต้องโยน โอ้ใช่ เห็นเต่าไหมลูก
ข้างหน้าก่อน
พี่เต่าลอยไปไกลๆนู่น พี่เต่าทำไมลอยไปไกลจังเลยป้าตาหัวหนีหัวใหญ่กว่านี้ใส่อีกว่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ให้อาหารปลานะครับมี ด้านล่าง มี ก็จะเปิดช่องตรงกลางสำหรับให้อาหารปลาแล้วก็มีทางเดิน
โอ้
ตรงนี้
อันเพิ่นคือว่าเสียงดัง
เป็น ระเบียงด้าน
ไหนลูกเต่า
ก็จะทำทางเดินออกมา
ไหนคะ
นี่ผมก็ไม่เคยได้มาเหมือนกัน
โอ้ดูคุณตาโยนเอาให้ปลากินไกลๆเลยลูก
ตรงนี้ก็กันไว้
โอ้ตัวใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่
กันไว้ด้วย
ตะยานให้ตัวใหญ่ได้ก็เป็นตะยาน
อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันครับ
กลัวไหมลูก
ตรงนี้เป็นตรง เปิดน้ำครับน้ำระบาย แบบเป็นฟอกอากาศมั้ง
เดี๋ยวให้ตาอุ้ม
มันต้องฟอกอากาศครับแล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นข้างบนเป็นพระนอนนะครับ นี่คือพระนอน
ให้หลาตกเนี่ย
ส่วนของพระนอนข้างบนครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปสำหรับ ไหว้บูชานะครับตรงนี้
เขาห่วงอีกอย่างนึง
ตรงนั้นก็เป็นจุดให้อาหารปลา ก็จะมีคนมาทั้งข้างบน
เด็กน้อยบ้าน
ข้างล่าง
เป็นหัวเป็นลูกฝรั่งไหม
จะเป็นจุดชมวิวจุดเช็คอินต่างๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็น
ตานมาเตาพระอัดต่อไม่ก็มาผม
ไหว้พระ ตรงนั้นก็จะเป็นพระนอน
ไหมลูก
สัญลักษณ์
มีปลาไหม
โดยส่วนมากก็จะมากันเป็นครอบครัวเด็กๆนะครับ
เห็นไหมลูก
เชิญครับเชิญครับ
จ๋าอยู่ไหนจ๋าอู้นู่นปลาลอยว้าวปลาลอยอู้ จ้าปลากินอู้
คนก็จะให้
อู้ไหนเต่าไม่ใช่เต่านั้นต่อไม้
ใหญ่มากครับใหญ่มากใหญ่จริง
ๆไปดูคุณตาเหรอคะ
ไซส์น่าจะสัก10 โลนะครับ ใหญ่ครับมีปลาดุก ปลาทับทิม ปลายี่สก
โอ้ย
มีเต่า ตัวสองตัว
โอ้ถ้ามีแห้งตัวใหญ่
โอเคครับ ไปข้างใน
ระวังเด้อนะ หยุดตกหยุดมือ
ระวังซอยคนเดี๋ยวที่จิตใจสิเศร้าได้ป่าสิเศร้าได้คนตกลงไปดิเอาเกือบลูกเกือบ
คนเริ่มมาบ้างแล้ว อาทิตย์ที่แล้วมีไม่เท่าไหร่แต่วันนี้คนเยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่มา
เว้ยกลัวเอามองตรงนี้มองตรงนี้
แต่ นิชาก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับมากกว่าเดิม
ปื๊ด
เสียงดังครับที่จริงเขาห้ามใช้เสียงดังนะครับ
เขาห้ามเสียงดังค่ะ
เสียงดังครับ
ชาชาชา
ห้ามส่งเสียงรบกวนแต่
ชาลูก
นิชานี่เสียงมาเต็มเลยครับ ฝั่งนั้นไม่มีปลาลูกไม่มีปลา
มี
อ๋อมีเหรอมีเหรอคะอ๋อมีนิดนึง มีนิดนึงอ๋อมีนิดนึง ไปข้างบนไปข้างบน โอ้
อ๋อคือ
นำหน้าเลยนำหน้าเลย
อ๋อคือแค่
รู้ทางเลยลูกรู้ทางเหรอคะ
ว่าต้องไปเปิดหนูเดิน
รู้ทางเลยคะ โอ้ รู้มาตามมาไม่นะตามมา
คุณยายอยู่ไหนลูกคุณยายมาหรือยังโอ้อยู่นี่
พบไปไหนนัดรู้แล้ว
ครบคนหรือยังลูก
สาธุสาธุ
เกือบลูกจอดเกือบ
ไปไปไป ไป
คำดีๆคำดีๆจิ๊บ
ขึ้นข้างบนค่ะขึ้นข้างบน
เตะเตะสะดุด
เนี่ย ห้องให้ห้องขาด
มีแต่เสียงคนเดียวค่ะ
ของผู้เดียวเลย
เดินช้าๆ
ถ้าลูกเพิ่นสิบ่ปานนี้เด้ เด็กน้อยบ้านนอกเขา โอ้แบบว่าดี
จ้าจู
จะจู เบิ่งเบิ่งบัดนี้
ช้าๆลูกช้าๆ
เบิ่งบัดนี้เบิ่งบัดนี้ โอ้เบิ่งบัดนี้
สาธุแล้วถอดเท้าก่อนลูกถอดเท้าก่อน
โอ้ยังสิ มาลูกมาขึ้นมาค่ะ
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปก่อนนะคะลูกนะ
ตามแม่นามา ตามแม่นามา
ไม่ต้องวิ่งค่ะ
ตามไปตามไปตาม
ช้าๆ
สาธุสาธุ
อะไรลบนุกก็ลบเขาตัว
อันนี้ดูใกล้ๆหน่อยนะแม่นามันมีข้างๆที่เป็นช่องโหว่ค่ะ
พูดไปเดินกับคุณตาไปลูก
ตามมาตามมาตามมา
ตารอหน่อยค่ะ
มาอุ้มมา
ตามมา
ไป
อุ้มอุ้มมาอุ้มมา
ตามมาตามมา แม่นาอุ้มไหม
บัวเหือ
ไม่อุ้มไม่อุ้มแม่นาตามมา
พี่ยาวเขาเสียแล้วมัน
ตามมา
ยาว
ฮะ
มาอุ้มมันลูกมา
แต่นั่น
อุ้มไหมอุ้มไหม
บ่มา
อุ้มไหมคะอุ้มไหมคะตามมาเร็วเร็วจะถึงแล้วนี่ ดึนดึนดึน
แข็งแรงเลย
หาวแห้งบางทาเรียนมาคือหาวแห้งเลยเดี๋ยวนี้
ตึงตึงตึง
พัดอันมาบ่ทันเลยนั่นเลย
ตึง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 นั่นไงพี่เขาอยู่โน่นค่ะพี่เขาก็เดิน
บางทาเรียน หาวแห้ง
อันอีหลานั่งเขา
บ่
บ่ท่านได้มี แต่ว่าเคยมาขอทุกบ่องทุกบอนที่
เล่นเขาไปแดด
นะอ้อมไปทางโน้นได้
เฮาบ่ท่านได้เฮาท่านได้เคยเป็น เอ้า ตาคิดว่ากลับไปนี่มันสิสรุปหน่อยบ่
บ่ ข้าวเดียวตกเศร้าใหญ่หลักเล็กน้อยมัน
เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม ย่าเดี๋ยวเอาน้ำอีหลามาบ่ล่ะ
เหนื่อยยัง ไม่เหนื่อย
เต่าดูสะดุด
ไม่ใช่เต่าลูกมันเป็น
ใส่เตาเตายังสิตัวเหย้าป่านนี้ โอ้เจ้ โอ้
เสียงเบาๆเสียงเบาๆ
โอ้เต่า เต่า
เสียงเบาๆ
สะดุดนะลูกสะดุดสะดุดสะดุด
อุ้ย มีหลุมมีหลุมไม่นะมีหลุม
แม่ว่าสะดุด
มันเป็นพญานาคลูกไม่ใช่เต่า เสียงเบาๆเสียงเบาๆ เสียงเบาๆค่ะ
ถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายรูป สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
เสียงเบาๆนะลูก
เสียงเบาๆ สุดแล้วค่ะ
เดินอ้อมค่ะอ้อม
อ้อมไปทางโน้นนะคะ อ้อมวัดอ้อมวัดเร็วอ้อมวัดฝั่งนี้ นี่คือทางลง
อาท่านนี้บ่เคยมาว่ะ
โอเค เพิ่งเคยมานะครับนี่
เคยมาอีดี
พอเดินทะลุตรงนี้จะมีทางลง ดูดอยไหมนะอันนี้เป็นทางลง
โค้งค่ะลูกโค้ง
อันนั้นน่าจะเป็นห้องน้ำมั้ง อ๋ออันนี้ของทางลงไปสระ นะครับ
เย็นดีไหม
แล้วก็ ทางนี้ก็เดินมีร่มครับ ร่มรื่นตลอดเส้นทาง
โอ้ยเนาะ
ฝั่งโน้นน่าจะเป็น กุฏิครับกุฏิสำหรับ
ไปไหว้พระ
ทำวัดสำหรับพักผ่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ปลาลูกปลา
นะครับฝั่งโน้นเป็นกุฏิ ตรงนี้ก็มี
ชนเสาชนเสา
กรงเหล็กดัดนะครับ ก็คือเด็กตัวเล็กก็ผ่านไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยระดับหนึ่งเนาะ แต่เด็กจะชอบมากครับดูเด็กชอบมาก ไม่ได้ตรงนี้แดดโลกแดดแดด แดดแล้วก็มีน้ำอันตรายด้วยนะแดด ครับ
อุ๊ยหัวหนูไปเดินไปหาคุณยายเดินไปหาคุณยายลูก
ส่วนนี้ ระวังหัวชนระวังหัวชน นะครับ โอเคบรรยากาศร่มรื่นคนโดยส่วนใหญ่ก็แวะมานะครับแวะมา พักผ่อนหย่อนใจมาแวะชมนะครับ
ทางนี้ทางที่คุณยายเข้าทางนี้ค่ะ
ไหว้พระนะครับ ตรงนี้แดด
คุณยายเข้าทางนี้ค่ะลูก
อันนี้พระนอนนะครับพระนอน
แล้วถอดรองเท้าใส่กระเป๋าแม่ก่อนนะ
ก็จะมีประตูทางเข้าสองทางนะครับทิศ
แม่ลืมถอดรองเท้าให้
ใต้กับทิศเหนือมั้ง ฝั่งนี้ฝั่งนี้คุณยายอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ยายอยู่ฝั่งนี้นี่ไงนี่ไงประตูเข้าตรงนี้ เข้าได้เข้าได้เดี๋ยวพ่อเข้าไปก่อน
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน
นี่ไง
ถอดเท้าก่อน
ถอดเท้าถอดเท้าไม่นาถือให้ไม่นาถือให้ ตาโน่นโน่นโน่นตาอยู่โน่น
จะ
เขาได้ยินเสียงตัวเอง ตานี่ไงยายอยู่โน่น
ไป
ตื้มตื้มตื้ม เบาๆ เบาๆค่ะ ไปแล้วค่ะ นู่นไงคุณยายอยู่นู่นคุณยายอยู่นู่นแม่นาพาไป
นี่
กระดิ่งครับลูกเสียงกระดิ่ง
นั่น
คุณยายเรียกคุณยายเรียกตาเรียกแล้วค่ะ
ตาเรียกแล้วลูกไป
ไปเดี๋ยวพ่อดู ก่อนครับ
เบาๆลูกเสียงเบาๆเสียงเบาๆค่ะ
นี้ โอ้ เสียง เด็กดังนะครับเสียงกับคุณแม่ก็น่าจะมีเสียงอยู่
ใช่ใช่นู่นคุณตากับคุณยายอยู่นู่น
แต่ว่าไมค์ของคุณแม่อาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่ามันหันหลังให้กันครับเป็นไมค์
ไป เอาตังค์หยอดเหรียญไปลูกเอ้ยไปบริจาคนะคะ
dynamic wireless ตัวนี้มันถ้าหันหลังให้มันจะเสียงไม่ได้ยินนะครับ อันนี้ขออนุญาตชมด้านในนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับ
เบล ไปทำบุญกับคุณตานะลูกนะ
เป็นภาพ นะครับ
ทำบุญกับคุณตา
เป็นข้อความคติธรรมสอนใจของหลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับแล้วก็มี
ไปทำบุญกับคุณตาลูก ทำบุญกับคุณ
สิ่งแสดงวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ชมความสวยงาม
ยานั่งงอบ
แล้วรู้สึก เย็นตาเย็นใจนะครับ
สาธุ
อันนี้ก็เป็น พระพุทธรูปนะครับ ปกต่างๆซึ่งผมเองก็ไม่ได้สันทัดเท่าไหร่นะครับ
เอาว่าก่อนนะคะ
ก็แวะมาดูชม
นั่งลงนั่งลงว่า
นี้เป็นจุด
ตามึงดูตา
อากาศค่ะลูก 2
หยอดเหรียญนะครับ ให้หยอดเหรียญได้
3สาธุ
บูชา
สาธุ
นะครับ
เอาลูกนะ เอาไปใส่นะคะลูกนะเดี๋ยวเสียงดังค่ะ
ใส่เอาใส่ใส่
โอเค
นี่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 
เสียงดังฟังชัดนะครับอยู่ฝั่งนี้
อันนี้ก่อนมันนี่ก่อน
อันนี้คือ
no
ลูกสาวครับ
no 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 no
อ๋อนี่เล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้
ไป เอาตังไปเอาตัง
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้ค่ะตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้พ่ออยู่ตรงนี้พ่ออยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ค่ะ อันนั้นหลวงปู่ลูกมาฝั่งนี้ อ๋อไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ นี่ไงนี่ไงหยอดตู้หยอดตู้หยอดตู้เร็ว หยอดตู้แบบพี่มัวลูก หยอดตู้ตรงนี้ หยอดตู้ค่ะ
ชาชา
เสียงดังไปค่ะเสียงดังไป หยอดหยอดเดี๋ยวพ่อให้หยอดนี่ไง นี่ไงคะ นี่ค่ะ สาธุสาธุ
โอ้
สาธุ
โอ้จักเลยว่ะ
อึ๊บหนึ่งสองสาม สาธุ
สาธุเด้อ
สาธุ
สาธุ
เอาใส่เลยค่ะ ไหนทำไมคะลูก เอาค่ะลูก อาสาธุหรือยังคะ ทำบุญนะคะลูกนะ วันนี้จะ ใจให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ เอาใส่นะคะลูก
สาธุถึงไหมคะถึงไหมคะถึงไหมคะเดี๋ยวพ่อดูให้ถึงไหมลูกถึงไหมถึงไหมเอาไม่ถึงเดี๋ยวพ่ออุ้มเดี๋ยวพ่ออุ้ม นี่ไง นี่ไงถึงไหมคะถึงไหมคะ สูงไปสูงไป
อธิษฐานนะ
ได้เกือบ
ได้ลูกคนลูกลิงเนาะบัดนี้
ปึ๊บ ให้พี่เขาหยอดด้วยให้พี่เขาหยอดด้วย พี่เขาหยอดด้วยค่ะ สาธุแม่นาหยอดสาธุกับแม่นาหน่อยค่ะสาธุยกมือ
อย่าเลยค่ะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วลูก
พอแล้วพ่อสาธุแล้วไปพอแล้วลูกสาธุแล้ว
ไปลูกไป
เด้อ
กลับก่อนนะคะลูกนะ
เสียงดังเสียงดัง ไป
ใส่รองเท้าเด้
ใส่เท้าก่อนลูก
ฮ้อนใส่รองเท้ากัน
เท้าก่อนใส่เท้าก่อน
หนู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 
สาธุหรือยังคะลูก
สาธุ
ใช่สาธุหนูเสียงเบาๆได้ไหมลูกมัน
ใช่ใช่เสียงเบาๆก็ได้
เบาโห
เดินลูกเดิน มันว่าเดียมตา
เหลี่ยมตาเหลี่ยมตาเหลี่ยมตา ลืมตาลืมตาเอ้ยลืมตาลืมตาลืมตา
ตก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 โอ้จัก
ตึม ตึมไป ลงไปข้างล่างลูกไปดูไดโนเสาร์ต่อปะลูก ไดโนเสาร์ ไป
ไปดูเต่าไหมลูกป้า
ไดโนเสาร์ แม่นาพาไปดูไดโนเสาร์
พาไปเที่ยวไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไปไปไปกินข้าวด้วย
เป็นแต่พาไปใส่มาใส่เลยเนาะ มันบ่ให้แต่ว่า
ไป ดูไดโนเสาร์ต่อค่ะ
กันไปบางคนหลายๆก็บ่เป็นแต่พาไปเด้เนาะ อะไร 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 หนูคือตัวเป็นทะลูก อะหยัง
ระวังข้างๆไว้นะแม่นาต้องเดินข้างๆทางนั้น ตรงนั้นคุณตาคุมไว้
ยายไม่อยากพาราอยู่เด้เนาะ ไม่เก่งขึ้น
ช้าๆลูกช้าๆระวังเหยียบใบไม้ นั่นไง
เนื้ออะไรลูก
ระวังเหยียบไม่ได้บอกให้เหยียบ
โอ้หนูกวนแล้วอันนี้
มา ถึงแล้วถึงแล้ว
พ่อก่อนบอกว่าตั้งไหนระวังเหยียบ
ระวังเหยียบเต็มเท้าเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ สาธุสาธุพอแล้วค่ะ
เดี๋ยว ใส่รองเท้าก่อน
พอแล้วค่ะตึงแม่นายอยู่โน่นแม่นายอยู่โน่น
มาใส่รองเท้าก่อน มาใส่รองเท้าก่อน
แม่นายอยู่โน่นมาเสียท้าก่อนเสียท้าก่อน
ไปใส่รองเท้าก่อนลูก ตกตกนี่ตก
โอ้โหร้อนครับตอนนี้เด็กเริ่มร้อนแล้ว เดินมาทั้งวันร้อนแล้วร้อนแล้วก็ต้องกั้งร่มครับกางร่มเห็นทางไหมลูก เห็นทางไหมคะเห็นทางไหม ก็เห็น โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ให้แม่นากั้งด้วยไหมโอ้ ร่มแดดแล้วไปได้ไปได้
เห็น
ตึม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  ถือดีๆค่ะถือดีๆ
อา กลาง โอ้สมอยากมากแล้วแต่เนาะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ
เอามันนั่ง้ โอ้
เร็วมากครับไป เหนื่อยแล้วค่ะ
เมียเหรอ
เหนื่อยหรือ เหนื่อยไหมคะเหนื่อย ปวดขาแม่นานวดแม่นานวด
อยากกลับเตะปวดขา
ปวดขาแล้วปวดขาแล้วนวดแม่
ปวดขา
มันเมื่อยไปอุ้มเอาแม่มันเมื่อยมันเมื่อย
นวดนวด ไป นวดแล้วไปต่อได้ เดี๋ยวเสี่ยงโชค
อุ้มเอาเนี่ยมันแดดร้อน
แม่นาตามมาแม่นาตามมา
ไข่ซะเนาะลูกข่อย
มาแล้วเสี่ยงโชคหน่อย
มาแม่อุ้มมาลูกมาแม่อุ้ม
ช้าๆค่ะช้าๆช้าๆช้า
แม่อุ้ม ล้างมือค่ะ
ๆช้าๆยังไงไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
ชาล้างมือไหมลูก
ไดโนเสาร์ ล้างมือกับแม่นาแล้วล้างมือกับแม่นา
เดี๋ยวพาไปดูไดโนเสาร์
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตามมาตามมา ตามมา ตามมาเร็วตามมา
กินไอติมกัน
ไอทีมอยู่ไหนครับแม่นา
นี่ไง ไม่ดูไม่ดู
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่ดู
ตา
กินติมไปแม่พากินติมกิน
ติมติม
ติมอยู่นี่ติมอยู่นี่ติมอยู่นี่
ติมอยู่นี่ติมอยู่นี่ ไอศครีมนี่ลูกไอศครีม เห็นไหมนี่ไอศครีมไอศครีม อุ้มอุ้มแม่นาอุ้มแม่นาอุ้ม
แม่อุ้มแม่อุ้ม
ไอศครีม เอาแบบ ถ้วย เอาแบบถ้วยครับ
เอาอัน หางเสือให้หนู
เอาเสียหน่อยเสียใหญ่ค่ะอันนี้20อันนี้10
อันละจักบาทจ้ะ อาหางเสือหน่อยค่ะ ขนมปังกระยา
ไปมันนะเข้าร่มฝั่งโน้น
เดี๋ยวนะ ไหนได้ไหมลูก เอาหยิบให้แม่หน่อยนะ หยิบให้
ตรงนั้นจะเป็นทางเข้านะครับ
แม่หน่อยคนสวย
จะมี
เอาหยิบให้แม่หน่อยนะ
ผ้าไหม
เร็วตัวไหนเป็นรางวัลให้แม่หน่อยเร็ว
เสี่ยงโชค
หยิบให้ ตัวไหนคะ
เอา
น้ำ
ตัวนี้เหรอลูก
กาแฟโบราณนะครับแล้วก็
โอ้ตัวนี้
ถัดมาไอติม
มาเอามา
โอเค
นี่มา
เอาใบเดียวพอแล้วลูก
เป็นช่วงๆใช่ไหมครับ
ได้จ้าให้นะ220 เดี๋ยวโอนให้
หรืออยู่ประจำทั้งวัน
พอแล้วลูกพอแล้ว
คนนี้ก็อยู่ประจำถ้าคนไม่มีก็ย้ายมาอยู่
อ๋อใช่ไหมครับ ถ้าคนเยอะเขาก็ standby เลยเนาะ
แม่ได้แล้วนี่แม่ได้แล้วนี่
ถ้าคนน้อยเขาก็ไปตาม step
ไปหาเราบ้าน
โอ้มา
จังอวยมาใหม่
จ้ะ
คนหลายยามใดเหรอ
ปกติกับวันหยุดสิเหรอค่ะ
แม่นบ่ คนหลายวันหยุด
คนกับผู้ไปผู้มาเรื่อยมาเรื่อย แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เนาะถือว่าหน่อยอยู่เนาะ
เอามา40
ช่วงไหนหลาย9 โมง 10 โมงหรือบ่าย
ไหนลูกตัวไหน
แล้วแต่แม่ค่ะ
ตัวไหน
แล้วแต่
จ้ะแล้วแต่มือ น้ำหมวกกับหลายแต่เช้าเลย
แล้วแต่เทศกาลเนาะ
จ้ะ
หรือว่าบางที่คนต่างจังหวัดมาเขาก็มาฮอดบ่ายเนาะ
ตัวไหนคะ
จ้ะ
ไหนโชว์สิลูกนิชา
ปกติถ้าไม่มีโควิดเนี่ยคนหลาย
นิชาโชว์
เยอะ
เยอะเลยเนาะ
จ้ะเยอะเลย
ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
ตาคุณ อีหลายิ้มให้แล้ว
เงียบเงียบจักหน่อยเนาะ
เอาหยิบอีกหยิบอีก
พอแล้ว
ครับ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
เอาหยิบเอาให้คุณเอาหยิบให้คุณตา
เพิ่นสั่งแค่นี้ติ เพิ่นสั่งแค่นี้ติ
เรียกนะลูกรับตาหยิบก็ได้
เดี๋ยวนะ เท่าไหร่ครับ
หยิบคือบ่หยิบหยิบให้เท่เดียวอีหลี
อ๋อจ้ะ เอาได้แล้วเหรอนี่ชาได้แล้วเหรอครับ
ได้ใบเดียวไหม
หยิบให้พ่อไหม
หยิบให้คุณพ่อหน่อยลูกหยิบให้พ่อกรหน่อยเร็ว บอ หยิบให้พ่อกรก่อนเอาให้พ่อกรก่อนให้พ่อกร
อันหนึ่งเดี๋ยวพ่อเอาให้ครีม
อันนึง
ดึง
ดึง
เอาอันนึงค่ะเดี๋ยวพ่อเอาไอศครีมให้ อันนี้ลูกนี่เลยเนาะ
เอาไหน
อันนี้โอเคอันนี้ก็ได้
โอ้ยไหนๆให้มันจับหยิบแต่ที่แรกแล้วนะ
เอาครีมให้เขาหน่อย
ไปหน้าไปหลังเยอะ
คำเล็กๆลูกอ๋อนี่ไง
ประเด็นเก่าเราที่พาไปกินข้าว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เก็บเต็มห้องท้อง
อ๋ออร่อย
บ่เอาแต่เกตหก
อันนั้นถั่วเหลืองลูกถั่วเหลือง ไม่กินเยอะนะคะเด็กไม่กินเยอะเดี๋ยวเป็นไข้
แม่นอยู่ โอ้จ้าลูก
เดี๋ยวได้กินหลุดได้กิน
อ้าวเป็นวิดีโอตัวนี้ได้รูปถ่าย
อันนี้มันเป็นกำหนดงานเทศกาลทองหล่อรูปเหมือนบูรพาจารย์กรรมฐาน33รูปวันที่ 25 26 27 กุมภาพันธ์
แต่มันเป็นย้อนเสียง
2565ครับอ๋อปีหน้าเดือนหน้านะครับ
นี่ไง
ยังไงใครสะดวกก็มาได้นะครับอันนี้เป็นโซน
เสียงกับบ้านเขาอยู่
เป็นโซนนะครับโซนของฝากนะครับแล้วก็อาหารเครื่องดื่มนะครับอยู่โซนนี้ โซนนี้จะเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับสะอาดสะอ้านครับ
โอเคยังลูก
ตรงนั้น
แต่แม่พาไปดูไดโนเสาร์พาคุณตามาวันเกิดใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เข้าไปไม่รู้เป็นโซนไหนนะครับ โอเค